ชอบมากละเอียดมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่ท่านเสี่ยเบิ้มหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่ามีพัสดุค้างคาเอาไว้อะค่ะ
นั่นแน
ค้างอยู่
ต้อง
่ค้างคา
ที่ไหนคะ
ค้างคานั่นคือความ
ด้วย
เอ่อ <laughs> ค้างอยู่ที่
รู้สึกหรือเปล่าคะ
เอ่อ แม่น้ำลำลูกกาค่ะ
แม่น้ำลำลูกกาอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ลำลูกกามีแม่น้ำด้วยเหรอวะ
เออค่ะ พอดีว่ามีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเพราะอย่างนี้จะสะดวกโอน
ลำลูกกามีแม่น้ำด้วยเหรอคะ
ค่ะ ไม่เคยไปเหรอคะ ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ลองไปด้วยกันดูไหมคะ
<laughs> จีบเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ call center call center โอเคอะ
เอ้า เฮ้ยจากมิเออ
อ๋อเราหลุดอะเราหลุดอะ
จากมิจฉาชีพกลายเป็นแบบหนังรักโรแมนติกไปเฉย
เออคู่จิ้นว่ะเออ
เอ่ออย่างนี้สะดวกโอนหรือว่าเป็นชำระยังไงดีคะบัตรเครดิตก็ได้นะคะ
ขอนัดเดเอ้ยนัดรับได้ไหมคะ
นัดอะไรนะคะ
นัดรับค่ะ
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ
ขอนัดรับได้ไหมคะ
เออพอดีว่าไม่สะดวกอะค่ะ อย่างนี้เป็นเป็นโอนแทนได้ไหมคะ
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องเอาค่ะ
รุนแรงจังเลยนะคะ
ก็ไม่สะดวกก็ไม่ต้องเอาเนี่ยทำมาหากินสมัยนี้มันต้องรับได้ทุกช่องทางนะ
เออ เออเขาจะเจอ
เอ่อ